สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมแอดมินเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาขอตัวเลขนะครับกับ แม่นางตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม มาดูรอบๆวัดกันก่อนนะผู้ชมนะก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลข ของที่นี่นะผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ การถ่ายทำ ของแอดมินนะผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะท่านผู้ชมเนาะเรามาขอตัวเลขให้กับท่านผู้ชม ทางบ้านเนาะ เราจัดให้คุณถึงที่นะครับกับทางช่องคนส่องเลขเนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับวันนี้ เรามาขอตัวเลขเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม สาธุ ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อพ่อเด้อ ขอเห็นตัวเลขกันชัดๆขอให้แฟนช่องคนส่องเลขเขาได้เห็นตัวเลขกับลูก ขอให้ตัวเลขนี้ให้เข้าให้ปังในงวดประจำวันที่16นะพ่อนะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ขอใบบุญบารมีของพ่อเนาะทำให้เราเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ ให้พ่อเขียนให้เราด้วยเนาะตัวเลขตัวไหนนะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ คลิปนี้เราขอ2ตัวตรงๆนะพ่อเนาะขอให้ออกขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ ในงวดประจำวันที่16เนาะขอ2ตัวตรงๆเด้อพ่อเด้อ ขอให้ดลจิตดลใจดลบันดาลให้เห็นตัวเลขกันด้วยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวเลขตัวไหนเนาะที่เราจะเห็นเนาะ เห็นแล้วนะท่านผู้ชม ตรงนี้ท่านผู้ชม85นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ท่านผู้ชมปลายมือแอดมินเลยนะ85นะท่านผู้ชม8558นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตรงนี้เนาะเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม85เนาะเห็นชัดนะท่านผู้ชมเนาะ85เนาะ8558นะครับเห็น2ตัวตรงๆแล้วท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม85เนาะ8558นะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะ พ่อให้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้เข้า ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับสำหรับในงวดประจำวันที่16มีนาคม 64ท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะที่แอดมินมองเห็นในขณะนี้ ก็เป็นเลข85นะท่านผู้ชม8558ท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเราเห็นแล้วนะท่านผู้ชม พ่อท่านให้แล้วเนาะเราก็คงไม่รบกวนพ่ออีกแล้วนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขในงวดนี้เนาะ2ตัวตรงๆพ่อให้แล้วนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะ ในขณะนี้นะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมนะแอดมินมองเห็นชัดเจนเนาะมีใครเห็นเหมือนแอดมินกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ8558นะครับท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยเนาะ หรือใครมองเห็นแตกต่างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะครับ8558นะครับสำหรับตัวเลขที่นี่เนาะ เดี๋ยวเราคงไม่รบกวนพ่อแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับพ่อตะเคียนทองหรือแม่ตะเคียนทองกันที่นี่เนาะ ขอให้ท่านได้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับตัวเลขในคลิปนี้ของเราเนาะ เราขอ2ตัวตรงๆกับแม่ตะเคียนทอง หรือพ่อตะเคียนทองกันที่นี่นะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ภาพเบื้องหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็คือโบสถ์เขากำลังทำกำแพงแก้วนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะดูว่ากำแพงแก้วจะสวยขนาดไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายทำให้ดูในครั้งคราวต่อไปนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็คงจะตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ